สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ งานที่2ที่ ในห้องเรียนที่คุณครูให้ทำนะคะสำหรับเด็กคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาดู การเฉลยของคุณครูแล้วกันนะ เอาข้อแรกก่อนเลยนะคะ x กำลังสองลบ 5x ค่ะ บวก6นะคะ ทั้งหมดหารด้วย x ลบ2เนาะ เราจะเห็นว่ากำลังสองกำลังหนึ่งใช่ไหมครูต้องการให้กำลังหนึ่งเป็นกำลังสองครูก็เลยเอา x ไปคูณ มันก็เลยจะได้ x กำลังสอง ใช่ไหมคะ ลบอะไรคะนี่ 2x ทั้งหมดขั้นด้วยลบ ตัวนี้จะหายไป ตัวนี้จะเหลือลบ อะไรคะ ลบ 3x ต่อไปเราเอา ชัก6ลงมานะคะ ตรงนี้ 3x นะคะ ตรงนี้ x เดียว ทำยังไงมันถึงจะเป็นลบ 3x เหมือนตัวข้างล่างนะคะ เราก็เลยต้องเอาลบ3ไปคูณนะคะ ลบ3คูณ x นะคะ โอ้ sorry ลบ3คูณ x ค่ะ ก็คือลบ 3x บวก6ขั้นด้วยลบข้อนี้เศษ0นะคะลูก ในทีนี้เราก็จะตรวจ คำตอบนะคะ เราก็จะเอาคำตอบที่ได้อะค่ะ คูณกับตัวหารเนาะ ฉะนั้นมันก็จะเป็น x ลบ3เขียนไม่สวยแป๊บนึงนะ คูณด้วย x ลบ2นะคะ แล้วก็คูณเข้า มันก็จะได้ x กำลังสองค่ะ อันนี้ลบ 2x ค่ะ อันนี้อะไรคะ ลบ 3x ค่ะ อันนี้ก็เป็นบวก6ดังนั้นเราก็มาทำรวมย่อยนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองลบอะไรคะ 5x บวก6ตรงกับโจทย์ที่ให้มาเลยนะคะ แสดงว่าเราทำถูกนะ โอเคไหม อีกอันนึง ข้อเดิมนี่แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ครูสุจะพาหารสังเคราะห์เนาะ มันจะได้อะไร เราก็เขียนโจทย์ก่อนนะ x กำลังสองบวก6ลบ5หารด้วยอะไรคะ x ลบ2ใช่ไหม ก็จะเป็นหน้าสัมประสิทธิ์ของกำลังสองก็คือ1ลบ5 6ลบ2ตัวนี้จะเป็นบวก2วิธีการค่ะ เอา1ลงมา1คูณ2เป็นอะไรคะ เป็น2ขั้นด้วยบวก ตัวนี้จะเป็นลบ3ตาม4เลยนะ เป็นลบ6ขั้นด้วยบวกเป็น0ค่ะ0ก็คือเศษเนาะเวลาตอบดีกรีจะลดลง1เราเริ่มต้นที่ดีกรี2เวลาตอบเราจะตอบดีกรี1ก็จะเป็น x ลบ3เศษ0ก็ตอบ x ลบ3เฉยๆซึ่งคำตอบจะเหมือนกันกับหน้านี้โอเคไหมคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะเฉลยทีละงานไปนะคะ ข้อที่2หารด้วย x บวก5นะคะ เราก็ เขียนเลย x กำลัง2บวก 2x ลบ15ค่ะ อันนี้เนาะกำลัง2กับกำลัง1ทำยังไงที่เป็นกำลัง2เท่ากันแล้วก็คูณ x เข้าไปค่ะ x คูณ x เป็น x กำลัง2 x คูณ5ก็คือ 5x ขั้นด้วยลบเนาะ มันก็คือลบ3ดึงลบ15ลงมาทำยังไง x ถึงจะเป็นลบ3ใช่ไหมคะเราก็เลยเอาลบ3ไปคูณเข้าทางสมการค่ะก็จะเป็นลบ 3x ลบ15ขั้นด้วยลบใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เศษ0เหมือนกัน คุณครูค่ะไม่มั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณครูทำมันถูกไหมตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบไม่เข้าใจให้กดดูซ้ำนะคะเนื่องจากว่า ถ้าเกิดแบบว่าเราแบบไม่เข้าใจจริงๆก็มันรีได้นะลูกดูซ้ำเลย เป็นผลต่อเรานะไม่ได้เป็นผลต่อตัวครูนะคะ เราไม่มีสิ่งใดที่ได้มาง่ายๆโดยที่เราไม่พยายามนะลูกนะx คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณบวก5ใช่ไหมคะก็จะเป็น บวก 5x เนาะ ลบ 3x 3 5 15ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น x กำลังสอง บวก 2x ใช่ไหม ลบ15ซึ่งตรงกับสมการตั้งต้นใครอยากหารสั้นต่อก็หารได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้งานที่2ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย